เป็นแบบมัน
มันเยอะมันหนา
อันนี้แบบเอามัน
เอานี้ก่อนนะปักหลัก
ครับผม
นะครับ
ค่ะ
คลิปจะอยู่ปักหลักข้างล่าง
ค่ะ
เราไล่กัน
ผมก็จะผ่าเตรียมมาให้ลูกค้าเลือก บางลูกค้าเขาชอบมันเยอะอย่างเงี้ยเขาก็
บางคนก็เนื้อเนื้อได้เลย
ประมาณนี้ครับพี่
อันนี้ไหน
แล้วก็จะมีชุดนี้
อันนี้ดีกว่าสองชิ้น
สองชิ้นนะครับ
ใช่
สองชิ้นไหนดีพี่
นั่นแหละ
ด้านนี้เลยนะระวังน้ำมันนะครับ ไหนจะกรอบนอกแล้วข้างในก็จะนุ่ม ต้องรอดูตอนผ่า เอาหนาบางบอกได้นะพี่ หั่นน่ะตัดหั่นน่ะ
ไม่ต้องหนามากอ่ะเออนั่นประมาณนั้นอ่ะ
แม่บ้านพ่อเลน ที่ผ่านไปผ่านมา ขอขอบคุณ
เรียกว่านะครับ ลูกค้ารุมกันเลยทีเดียวนะครับ ร้านก็ ไม่ได้ใหญ่นะครับแต่ลูกค้าเยอะมากนะฮะ ก็เป็นการบ่งบอกเลยนะครับว่าอร่อยมากนะฮะ มีการ แหวกกันให้ดูเลยทีเดียวนะครับว่าถ้าพอใจก็เอาเลยนะครับนี่เขาเรียกว่ากรอบนอกนุ่มในเลยนะครับ
อย่างนี้ลูกค้า ชอบหรือเปล่ามันจะชอบผมยกหน่อยไหนได้ไหมครับ
ได้
ครับอีกช่าง
137 บาท
137 บาทนะครับ
นี่มีการแหวกให้ลูกค้าดูเลยใช่ไหมครับ
ครับผม
ให้ดูเนื้อค่ะว่า
ให้ดูเนื้อ
เพื่อชอบแบบไหน
ชอบไหม
คือลูกค้า
บางคนก็ชอบมันเยอะ
เลือกได้ใช่ไหม
ได้ครับผม
ลูกค้าเลือกได้หมดเลย
ได้บางคนชอบแห้งๆบางคนชอบเนื้อเยอะนะคะ
อ๋อเหรอ
เลือกได้เลย
เลือกเป็นทุเรียนเลยนะ
<laughs>
โอ้โหอันนี้ออกแบบ
ถ้าเกิดเพื่อนๆ FC ดูอยู่อยากจะโทรมาสั่งได้ไหม
ได้ครับผม
ได้ค่ะ
มีเบอร์โทรติดต่อไหมฮะ
มีค่ะ
เบอร์โทรอะไรครับ
082ค่ะ
082
092ค่ะ
092
6125
6125นะครับ
ครับผม
อบแล้วอันนี้
ตอนแรกอะผมเอามาต้ม
อ๋อต้มมาก่อนใช่ไหม
ใช่ครับผมต้มแล้วก็มาปรุงรสนิดหน่อยเพื่อให้ออกรสชาติบางคนเขากินกับเขาเรียกอะไรน้ำจิ้มหรือเอาไปทำกับข้าวอย่างเงี้ยครับ
อ่า ครับ อันนี้ก็เขาเรียกว่าหม้ออบเลยใช่ไหมฮะเนี่ย
ครับผมเป็นหม้ออบเล็ก
ก่อนที่เราจะไปทอดใช่ไหมครับอันนี้เห็นเขาใช้กันหม้อใหญ่ๆอันนี้ทำไมใช้หม้อนิดเดียว
ๆครับผม คือ ผม
เราทำมาชิ้นเลยว่าลงหม้อได้พอดีเลย
ครับผมกะว่าลูกค้ามาก็ ทยอยทำไม่ทำทิ้งไว้นานๆ จนเยอะเกิน
วันนี้เรียกว่าทำสดกันหน้าร้านเลย
ประมาณนั้นครับ
นะครับ แต่เราต้มมาจากบ้านก่อน
ครับผมเตรียมมาจากบ้าน
นะ เตรียมมาจากบ้าน
ครับ
ต้มปรุงรสมาจากบ้านเสร็จแล้วเราไม่ค่อยมาอบหม้ออบแรงดันตรงนี้
ครับผม
นะครับแล้วก็ให้เนื้อให้หนังมันแบบมัน
เริ่มแห้งครับให้เขาเรียกว่า ให้หนังมันเริ่มแห้งแล้วเวลาทอดมันจะฟู
ทอดจะฟูเลยนะฮะ
ครับแล้วก็เดี๋ยวไปอบไร้น้ำมันที่ทอดอีกที
อ๋อโอ้โหน่าสนใจมากเลยนะครับ
อันนี้ผมที่ทอดเนี่ยเพื่อให้มันฟูครับ
อือหือ
ให้หนังมันฟูดูน่ากิน
ขายคนเดียวใช่ไหมเนี่ย
มีแฟนด้วยครับ
อ๋อยังไม่มา
แฟนทำน้ำจิ้มซีฟู้ดอยู่ที่บ้าน
น้ำจิ้มซีฟู้ดเดี๋ยวเรามาเสิร์ฟทีหลังใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม ทำวันต่อวันครับผม
วันต่อวันเลยนะ
ครับ
อันนี้ใช้เวลานานเท่าไหร่ครับเนี่ย
โอ้ถ้าเช้าเลยก็ ผมก็ไปเลือกของที่ แมคโครเลือกหมูตั้งแต่เช้าอะครับ แล้วก็ไล่ทำมาเลยครับทยอย
อืม วันนี้เดือดกันปุดๆอย่างนี้เลยนะเนี่ย
ครับ ใหม่อย่างเงี้ย เลยไม่ได้ทำอะไรใหญ่
อ๋อคือทอด อ๋อทอดไปขายไปใช่ไหม
ครับ ถ้า กระทะใหญ่มันความร้อนมันโดนร้านข้างๆอะไรอย่างนี้ด้วย
แล้วถ้าแผ่นอย่างนี้เราขายยังไงครับเนี่ยเราขายเป็น
หลายอย่าง เป็น ขีดละ55 บาท
ขีดละ55 บาท
ครับผม
ยังมีถูกด้วยเหรอตอนเนี้ย
ขายเอา
มีขายราคานี้ด้วยเหรอ
แบบเอามัน
มีขายราคานี้ด้วยเหรอ
ขายเอามัน <laughs> ครับผม
ขายเอามัน
อยู่ว่างไม่ทำอะไรตกงาน
เอาแค่ให้ออกจากบ้านเป็นพอใช่ไหม
ใช่ครับผม
โอ้โหนี่พี่
พอได้นิดๆหน่อย
อันนี้โอ้โหขอคนดูนี่ หงายดูหน่อยหงายดูหน่อย
มันต้องเห็นตอนที่ผ่าออกข้างในมันจะเป็นแบบ
โอ้ยเดี๋ยวตอนผ่ามาดูกันอีกทีนะครับนี่เรียกว่าขึ้นมานี่นะฮะ
อันนี้เตรียมไว้ให้ลูกค้า
คือตรงเนี้ยยังไม่เสร็จใช่ไหม
ยังไม่เสร็จครับ
เหมือนน้ำมาตากแดดก่อน
ผมทำร
ทำรอ
อจังหวะลูกค้ามาแล้วก็จะเริ่มทำทีละชิ้นทีละชิ้นขึ้น
คือเราต้องเอาไปอบต่ออีกครั้งหนึ่ง
ครับผมทั้งอบทั้งทอดเลย
แบบว่าให้หนังมันระเบิดเลยใช่ไหม
มันเริ่มแล้วล่ะครับแต่ถ้าไปลงด้วยน้ำมันร้อนๆมันก็จะฟูขึ้นมาอีก
ต้องลงน้ำมันร้อนๆอีกครั้งหนึ่ง
ครับผมมันจะได้หนังมั้นจะได้ฟูสวยขึ้นมา
โอ โอ้
อันนี้แค่ 80%
ตอนนี้ยังเรียกว่าไม่สวยอีกเหรอ
อันนี้แค่80%ครับ มันแล้ว
เนี่ยนะทุกคนอันนี้คือ80% โอ้โห80%ของร้านนี้นะครับแล้ว 100%จะขนาดไหนนะเดี๋ยวเรามาดูตอน100%กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ
มัน ขึ้นอยู่กับชิ้นส่วนด้วยครับ
อ๋อขึ้นอยู่ชิ้นส่วนด้วยนะ
ครับที่จะ
อันนี้ใช้ส่วนไหนของหมูครับ
เป็นช่วงอะไรอะช่วงข้างอะซี่โครงมาถึงท้อง
อ๋อไม่รู้เขาเรียกเขาไม่ชื่อเรียกอยู่แต่เราลืมนะ
<laughs> ครับผม ช่วงท้องอะไรครับเพราะว่าสันหลังจะทำไม่ได้
ช่วงทอง นะครับ นะครับเรามาสัมภาษณ์กันต่อนะก่อนที่ลูกค้าจะเข้านะ พี่ชื่ออะไรครับเนี่ย
ชื่อพัชระ
พัชระขายที่นี่นานยังครับ
ครับ ส่วนใหญ่ผมเพิ่งมาเริ่มขายครับส่วนแฟนผมก็ขายมานานแล้ว
ขายนานแล้ว
แต่ยังไม่ได้ยึดหมูกรอบหมูกรอบนี่เพิ่งมายึด อาชีพนี้เพราะว่าผม
แล้วผลตอบรับเป็นไงครับ
ดีครับดี
ดีครับดีเพราะอะไรเพราะว่าถูกใช่ไหมพี่
<laughs> ก็ได้อยู่
แม่พี่เล่นขาย55 บาทขีดละ55 บาทตอนนี้หมูโลละเท่าไหร่แล้วเนี่ย
ถ้าเป็นสามชั้นนี่ผมซื้อที่แมคโครจะอยู่ที่ประมาณโลละ208 บาทครับผม
โล208 บาทแต่พี่มาขาย55
ครับ
บาทพี่เอาอะไรเนี่ย
<laughs> ก็ มันพูดยังไงอะเศรษฐกิจอย่างเงี้ยนะอะไรที่มันไม่แพงมากแพงไปคนก็ไม่ซื้อ
เอาพออยู่ได้ไปก่อนเนาะ
ครับผม
นะครับ
ไม่ได้หวังกำไรอะไรมากมาย
แล้วเนื้อแบบว่าหนังแตกๆกันเป็นแตกลายงากันเลยทีเดียวนะครับ
ครับ
นะกว่าจะทำได้ขนาดนี้ทดลองผิดลองถูกนานไหมเนี่ย
<laughs> ผมเป็นคนที่ชอบกินมานานแล้ว
นะฮะ
ชอบกินหมูกรอบแต่ไปกินแล้วไม่ถูกใจก็เลยฝึกทำมาจนหลายปีแล้วครับแล้วก็มาเริ่มเป็นอาชีพ
อ๋อ แล้วครับ
แต่ก่อนนี้ทำอยู่กับบ้านแล้วทำส่ง
ตลาดเนี้ยที่ขายถ้านับเป็นกิโลวันละกี่กิโลฮะ
วันละ15 โลครับที่ผมทำเพราะว่าถ้าทำมากกว่านี้ผมทำไม่ไหว
วันละ 15โล
คนเดียวมันเหนื่อย
ตอนนี้ก็เวลา บ่าย 2เนาะ
ครับผม
แล้วพี่เริ่มขายจริงๆกี่โมงครับเนี่ย
ประมาณ4 โมงครับผม
4 โมงเย็นนะ
ครับ
ลูกค้าก็ลุมกันพึบพับพึบพับ
จะลูกค้าจะมาเป็นรอบๆครับผม
รอบๆนะ
มันจะมีช่วงคนที่เลิกงานตามเวลางานแต่อย่างวันนี้วันอาทิตย์ก็น่าจะมาเร็ว
มาเร็วหมดเอาเวลาไหนครับเนี่ย
ครับผม ไม่ถึงทุ่มก็หมดแล้วครับ
โอ้โหพระเจ้าช่วย เอาเพิ่มได้เลยนะตลาดนี้ปิดกี่โมงครับ
ประมาณ3 ทุ่มครับผม
3 ทุ่ม
ครับ
ไม่ถึงทุ่มพี่ก็กลับบ้านแล้วกลับก่อนร้านอื่นอีกนะ
ครับ <laughs>
เดี๋ยวมาดูนะกันต่อนะ อันนี้คือขึ้นมา2 รอบเลยใช่ไหม
อันเนี้ยยังไม่ได้ครับฝั่งนี้จะได้ อันนี้จะเริ่มกรอบแล้วครับ เวลาทอดมาต้องมาทิ้งให้มันระอุ หายร้อนก่อนครับ ตัวนี้ทอด เนื้อก็จะเป็นประมาณนี้ครับกรอบนอกนุ่มใน
กรอบนอกนุ่มในนะทุเรียนหมอนทองนะ
<laughs> จะผ่าไว้ให้ลูกค้าเลือกครับ ว่าลูกค้าชอบแบบไหนมันน้อยมันเยอะ แบบนี้ไหม เอาเท่าไหร่ดีพี่
150
150มันอาจจะไม่พอดีเป๊ะนะพี่
มีลูกค้าเอาไปผัดกะเพรา
อ๋อ
180ได้ไหมพี่
ได้
แล้วชอบมันน้อยมันเยอะอะไรเงี้ย
เอามันน้อยดีกว่า
มันน้อยนะครับ
ครับผม
เป็นแบบนี้ดีไหมครับ
ได้ได้ได้เอาผม
ลูกค้าเอาไม่ค่อยมันใช่ไหม
เอาไม่ค่อยมันครับ
จริงว่าเนี่ย <laughs>
ยอกยอก
จะตอบยังไงดี
2 ขีดกว่าได้ไหมครับ
ได้ครับพี่ได้ครับ
126 บาท
อันนี้เป็นแบบมันน้อยนะครับ
ไม่มีแบงค์ร้อยเอาแบงค์ร้อย
ก็จะมีเป็น
เอาแค่นี้
ชั้นไขมันนิดๆหน่อยๆครับ ไม่มันจนเลี่ยนไป
นะครับ น้ำจิ้มนี้อาเจ๊ปรุงเองทุกอย่างเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อืมสุดยอดเลย
ทำวันต่อวันครับผมน้ำจิ้ม
วันต่อวันเลยนะ
ครับผม
มะนาวสดๆเลยฮะ
มะนาวสดครับ
ใช่ค่ะ
จ้า ครับ
ขอบคุณค่ะ
อันนี้จะเป็นแบบมัน
มันเยอะมันหนา
อันนี้แบบเอามัน
ครับผม
นะครับ
ค่ะ
คลิกจะอยู่ปักหลักใช่ไหม
ค่ะ
แต่ว่ากัน
ผมก็จะผ่าเตรียมมาให้ลูกค้าเลือก บางลูกค้าเขาชอบมันเยอะอย่างเงี้ยเขาก็
บางคนก็เนื้อเนื้อได้เลย
แล้วลูกค้า
สวัสดีครับทุกท่าน
เริ่มมาเงี้ยผมก็ทยอย
วันนี้ผมมาอยู่กันหลังร้านและในครัวเลยนะครับเขาเรียกว่าร้านหมูกรอบ
ทอดให้เลย ครับผม
คือเพิ่มความกรอบ
ตลาดดีๆนะครับ
ครับผมแล้วก็ความร้อน
สุดยอดของตลาดนี้เลยก็คือหมูกรอบร้านนี้เลยนะครับนี่เรียกว่า
จะทำหน้างานตลอด
นี่นะ
ก็คือเอามาทำที่ร้านตลอด
ใช่ครับผมไม่ได้ทำทิ้งไว้นาน
หนังกันนี่กรอบๆแบบว่า ทอดกัน2 ครั้ง 3 ครั้งเลยนะครับ
คือหมดแล้วหมดเลย
ครับผม
นี่วิธีการทอดนะครับ
ทำตามกำลังครับ
แล้วก็ พ่อค้าเนี่ย
นี่นะ
ขายที่นี่มากี่ปีแล้วนะพ่อค้า
อันนี้ผมเพิ่งเริ่มครับผม
เพิ่งเริ่ม
ครับผมเริ่มได้ยังไม่ถึงเดือนเลยครับ
ทำไม ไม่ถึงเดือนแต่ลูกค้ายังกับ3 ปี 4 ปีเลยนะลูกค้าแน่นร้านเต็ม
ก่อนหน้านี้ทำขายส่งตามบ้าน
อ๋อขายส่งตามบ้าน
ครับผมทำที่บ้าน
ตอนนี้ก็ขายส่งตามตลาดเลยกัน
ครับผม
นะครับต่อไปก็จะขายส่งทั่วประเทศนะ
<laughs> ยังไม่ถึงขนาดนั้น
ยังไม่ถึงขนาดนั้นพ่อค้ามีการถ่อมตัวด้วยนะครับแต่อีกหน่อยรับรองได้เลยว่าพ่อค้าส่งทั่วประเทศแน่นอน ถ้าเกิดมีลูกค้าเยอะๆเราส่งได้ไหมทั่วประเทศ
โอ้อันนั้นต้องไปศึกษา
ต้องไปศึกษานะครับ
ก่อน ครับ
จบสิ้นครบกระบวนความแล้วนะฮะขั้นตอนตั้งแต่การเริ่มตั้งร้านการทอดและกรรมวิธีต่างๆก็พอสมควรนะครับ
ครับผม
ทีนี้พ่อค้าอยากจะฝากร้านอะไรไหมครับว่ายังไงบ้าง <coughs> จะให้คนเข้าร้านพ่อค้าเนี่ย
ก็เรียนเชิญได้นะครับที่ตลาดนัดดีดีแลนด์ ตรงอำเภออุทัย
นะฮะ search Google มาเข้าในตลาดเลยใช่ไหมครับเนี่ยนะ
ครับผม
แล้วก็เป็นเขาเรียกว่าหมูกรอบ
ครับ
ทะลุจักรวาลนะ
<laughs>
เคี้ยวถึงตลาดดีๆแล้วนะได้ยินถึงนู่นเลยดาวอังคารเลยนะครับเนี่ยนะ
ครับผม
ครับก็ทอดกันเรียกว่าหลายน้ำมันเลยนะ
มา ครับ
ครับ
ทั้งอบทั้งทอดครับเราจะทำหน้างาน
ทั้งอบทั้งทอด เลยนะครับ ก็ทุกท่านนะครับ ไม่เจ็บไม่จนนะครับร่ำรวยเงินทองเหมือนพ่อค้านี่เลยนะครับคลิปหน้านะครับช่องปั่นป่วน
โอ้ ครับ
Channel จะไปที่ไหนก็ติดตามไว้นะครับแล้วยังไงก็จะมีร้านดีๆเด็ดๆมาฝากทุกท่านอย่างแน่นอนสม่ำเสมอนะครับผมคลิปนี้ไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ